สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาสอนวิธีการติดแท็กต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นส้มโอนะคะ อาจจะประกอบด้วย อันนี้แผ่นอลูมิเนียมซึ่งเราได้ต่อโค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ชื่อโครงการนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ศูนย์หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นแปลงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวข้างหลังก็จะตามด้วยเลขต้นนะคะ อันนี้ต้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อ่า แล้วก็มันจะเราจะใช้รัดแบบนี้ แล้วก็ดึงให้แน่นนะคะ เพื่อให้มันยึดติด กับต้นไม้ อ่า พอเราทำการติดเสร็จแล้วนะคะ เราก็อันนี้สำหรับมือถือก็คือเราจะต้องบันทึกพิกัดนะคะ ก็คือ เราจะโหลดแอป Geo Tracker มานะคะ เพื่อที่เราจะมาร์กจุดต้นนะคะ อ่า แล้วก็เราทำการมาร์กจุดนะคะ อันนี้ก็คือเราก็ใส่ รหัสโค้ดลงไปนะคะ ที่ติดอยู่ที่แท็กค่ะ อ่า แล้วก็ใส่ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วเราก็กด แอด ลงไปนะคะ เท่านั้นนะคะ ก็คือข้อมูลที่เราติดแท็กก็คือจะขึ้น แล้วเราก็สามารถนำพิกัด เราก็สามารถดูละลองติจูดได้นะคะ ว่าต้นนี้มันอยู่ อ่า ละลองที่เท่าไหร่ค่ะ สาเหตุที่เราที่ติดที่โคนต้นนะคะ ก็คือเพื่อเราที่จะดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ในปีถัดๆไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาวัดขนาดทรงพุ่มของต้นส้มโอนะคะ ด้วยเครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องวัดนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้เทปวัดในการ และก็ประหยัดเวลาในการสำรวจด้วยนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มใช้งานกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวกดปุ่มนี้นะคะ ขึ้นตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็เราส่องไปที่ลำต้นนะคะ เราก็จะเห็นเลเซอร์สีแดงนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นทิศ เราจะวัดไปทิศตะวันตกนะคะ แล้วเราก็ ยื่นแขนลงไปอะค่ะ แล้วก็ให้สุดกับ กิ่งยอดนะคะ แล้วก็ทำการกดปุ่ม สีแดงนะคะ อ่า แล้วเราก็จะได้มาว่า ทรงพุ่มทางทิศตะวันตกก็คือหนึ่งเมตร หนึ่งจุดสาม เมตรนะคะ อ่า มันจะขึ้นอันนี้ทำแล้วก็กรอกข้อมูลใน Data นะคะ แล้วพอเสร็จขั้นตอนนี้อีกอย่างหนึ่งก็เราวัดทั้ง ตกใต้ออกเหนือนะคะ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปของแต่ละต้นเก็บไว้เป็นหลักฐาน ก็คือจะต้องถ่ายรูปแท็ก ถ่ายรูปต้นไม้ แล้วก็ถ่ายรูปใบ แล้วก็ถ่ายรูปผล ของส้มโอนะคะ แล้วก็ถ้าส้มโอมีลูกเราก็จะถ่ายดอกส้มโอไปด้วยนะคะ เพื่อว่าเป็นข้อมูล ฐานข้อมูลค่ะ